สวัสดีนะครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับอ่าไม่ใช่ อีสานคนโคกรถไถทองคำแหมเห็นแมคโครไม่ได้นะป๋าชาติก็เดี๋ยวมาดูตอนขึ้นบ้างนะครับ ดูตอนลงกันก็หวาดเสียวกันเหลือเกินนะครับผม ลุงบอกว่าตอนขึ้นไม่เคยพลาดนะครับ ก็เคยพลาดแต่ตอนลงนะครับผม ไงเอ่ย ปบ โอ้ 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 ป๋าเอากันนี้เลยเหรอ โอ้โหขูดสันหลัง เอ้ย โหดไปเปล่าป๋า โหดไปไหม อือหือ ถือว่า ง่ายกว่าตอนเอาลงเยอะเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ จะเดินลงใหม่ไงโอ้ไม่ตรงนะครับ สุดยอด นาทีกว่าๆนะครับ เรียบร้อยรับตังค์กลับบ้านพันห้าแหม ป๋าโหดเหลือเกินนะครับ